วันนี้มีคนอารมณ์ไม่ดีอะทุกคนตื่นเช้า
ใช่ค่ะ
แต่ว่าเดี๋ยวก็อารมณ์ดีเพราะอะไรรู้ป่ะวันนี้เรามีแขกรับเชิญรุ่นใหญ่สายเปย์บอกเลยว่ารับรองเปย์พลอยจนแบบพลอยหายอารมณ์เสีย
เพราะอะไร เฮ้ย ขอร้องล่ะ
ยังไง
ส่งคนมาเปย์ทีเถิด
โปรดส่งใครมาเปย์รู้ที
เมื่อไรไม่ให้ เมื่อไรจะมีใครใครสักคน
ใครใครสักคนที่มาเปย์
เรา
เมื่อไรจะมีใครใครสักคนที่ให้เงินเรา
support ผู้หญิงคนนี้หน่อยได้ไหมคะ
support ผู้หญิงคนนี้หน่อยได้ไหมคะเราเดี๋ยวหันไปปึ้งปึ้งปึ้งเราต้องเจอนะ
ได้ไหมคะ หนึ่งสองสาม
2 3
สวัสดีค่
สวัสดี
สวัส
ะ
ค่ะสวัสดีค่ะพี่หอยอุ้ย
ดีครับสวัสดีครับแม่ โอ้ยตายแล้วดีใจมากนี่รอให้เชิญ
อยากจะบอกว่าเชิญพี่มา1 ปีแล้วค่ะ
คิวเพิ่งได้เหรอคะ
ไม่อ่าน
คือ
DM ใช่
งานแบบพวกเดินแบบเสื้อผ้าหมาเสื้อผ้าหมามันติดมันเยอะ
แต่จะบอกว่าสิ่งแรกที่สังเกตคือ
ครับ
เล็บพี่หอยค่ะ
ครับ
นี่
นี่
เล็บพี่หอยดูดีกว่าเล็บเราอีกนะ
สีสัน
คือจริงๆที่ผมทาเล็บอันนี้ไม่ใช่เป็นแฟชั่นหรอกครับ
จริง ค่ะ
เพราะอะไรคะ
เป็นไรคะ
ผมเป็นคนสกปรก
อ๋อก็เลยแบบทาบังขี้
ปิดบังเหรอ
ผมทำรายการอาหารเวลาไปหยิบจับนี่
เล็บ
อ๋อ
มันดูสกปรกก็เลย ทาเล็บดีกว่ามันก็เลยดูแบบว่าดูสะอาดไปโดยปริยาย
เออ
ที่ไม่
นี่ไงสายเปย์เขาบอกว่าวันนี้ถ้าเขาจะดีใจมากถ้ามีคนมาเปย์เขา
ใคร
เพราะว่าพี่หอยเคยเปย์ถึงขั้นซื้อตู้เย็น100ตู้
ครับ
เรื่องมันเป็นยังไงคะเอามาวางตรงไหนก่อน
100 ตู้เลยเหรอคะ
เอาตรงนะก็สมัยฮอตๆนะ
ตอนนี้ก็ฮอตอยู่
สมัย ตอนนั้นฮอตกว่านี้เยอะมากคุยเช้าคนนึงกลางวันคนนึงบ่ายคนนึงเย็
ร้อน
โอ้โห
นคนนึงกลางคืนคนลักษณะครบเนี่ยสถานะส่วนใหญ่จะเป็นนักศึกษา
อื
ซะส่วนใหญ่
ม
มึงวันนี้เราหน้าใส่ชุดนักศึกษามานะไม่เห็นมีใครบีบให้ใส่ชุดนักศึกษามาเลย
จริง น่าใส่ชุดนักศึกษามาถึง
ผมบอกคุณยังใส่ได้นะคุณสองคนยังใส่ได้นะผมว่า
ก็เพิ่งเรียนจบเมื่อเดือนที่แล้วเองค่ะ
ใช่
อาชญาวิทยาเขารู้เลยนะว่าคุณโกหก <laughs> ผมก็เลยคิดว่าอะไรที่ทำให้เขาเห็นเราทุกเช้าทุกเย็นแล้วเขานึกถึงเราตู้เย็นวางไว้ปลายเท้าเปิดมาปุ๊บเจอเราปุ๊บเปิดไปดูได้ความเย็น
นึกถึงพี่เลย
เราสามารถให้เขา <laughs> และคนหนึ่งเราให้หลายๆคนได้
อ่า
คือต้องบอกว่าตอนนั้นเนี่ยที่เดอะมอลล์บางกะปิที่ Power Buy ผมถือว่าผมฮอตสุดๆได้การต้อนรับจาก
ยอดขายไง
พนักงาน Power Buy บางทีเนี่ยผมพาสาวไปปั๊บเนี่ยนะฮะตะโกนลงมาแล้วว่าวันนี้กี่คิวพี่ เอาเลย act เลยเราถือว่าเราไม่อายนะเรา
เอาแล้ว แอกเลย
เออ
act เลยจริงๆให้รวมๆเนี่ยนะผมเชื่อเลยนะครับว่าผมรวมๆได้เป็นร้อยอ่ะ
แสดงว่าไป survey หอมาก่อน
ใช่ครับ
แต่เราไม่เห็นมีใครเคยให้ตู้เย็นเลยอะ
นั่นน่ะดิก็แปลกใหม่ดีนะ
ถ้าไปแต่งชุดนักศึกษามาเรายังได้นะเดี๋ยวพี่อยากได้
ชอบกระโปรงทรงเอหรือกระโปรงทรงพลีทคะ
เดี๋ยวมิ้นไปส่งพีทให้ไปตัดต่อนะคะ
เฮ้ยเดี๋ยว
นี่
ไหนนี่
เธอใส่เมื่อ
ทรงพลีท
A คือยังไง
ก่อนเธอใส่
A คือ
เอคือเรียบเรียบไง
เรียบ
พีทคืออย่าง
เรียบเรียบหนูไม่ยาวมากหนูก็ใส่ประมาณนี้ค่ะ
ยาวไหม ไม่เอาเอานี้เอานี้
เออ
เอาละคะแนนนำแล้ว มันใส่แล้วมันไม่สบายอ่ะ
อะไรนะ
มันไม่สบายแบบเออ่ะ ยังไงคะยังไง
เดี๋ยวนี้เขาใส่กันสั้นถึงนี่แล้ว
โอ้โห
โอ้โหอย่างเงี้ยใส่เลยดีกว่า
เดรสเลย แต่ว่าเขาบอกว่าพี่หอยอะเคยอยู่จุดสูงสุด
ไม่ได้ถึงกับสูงสุดหรอกครับคงเป็นการทำงานที่เราทำแล้วมันประสบความสำเร็จอยู่จุดหนึ่งเมื่อก่อนคือทำทุกอย่างที่วงการบันเทิงมีอ่ะเพราะว่าจริงๆแล้วตอนนั้นเนี่ยพอทำเสร็จแล้วปั๊บสิ่งที่ทำให้ชีวิตพี่จากตรงนู้นแล้วก็จนแบบมาเนี่ยทีวีดิจิตอล แล้วก็โซเชียล
หนูกางให้ค่ะกลัวพี่ร้อน
อุ้ย
อุ้ย
แต่อาจจะเหม็นเปรี้ยวนิดนึงนะคะ
<laughs> ไม่มีปัญหาตอนนั้นพอเกิดอย่างนั้นขึ้นมาก็คือล่วงระเนระนาดมันก็เกิด
แล้วก็พี่หอย แบบเหมือนปรับตัวไม่ทันเหรอคะพี่หอย
ปรับตัวไม่ทันแล้วก็สุดท้ายแล้วก็มีการถอนหุ้นออกไปมีการปรับโครงสร้างเราต้องปิดบริษัทแล้วก็เปิดใหม่
ค่ะ
กับคุณวิลลี่2คนแล้วก็มาเช็คในสิ่งที่เราทำกันไปจำได้ตอนนั้นว่าเช้ามาเรารู้ว่าเราเป็นหนี้106 ล้าน
โห
106 เลยเหรอคะทุกวันนี้หมดอย่างคะ106 ล้าน
ตอนแรกเราก็คิดว่าล้มละลายเลยไหมเอาจบกันไปเลยแต่หนี้สินที่ตรงนั้นเนี่ยมันยังมีเจ้าหนี
ที่เขารออยู่
้ของเราที่เขารออยู่วิลลี่บอกเอ้ยไม่เป็นไรคนละครึ่งจากวันนั้น4 ปีจนถึงวันนี้หมดแล้ว
อุ้ย
อุ้ยเก่งอ่ะ
เก่งมาก
เพราะว่าเราคิดถึงขนาดนี้เลยนะว่าทำยังไงก็ได้ที่ให้มีแต่รายรับอย่ามีรายจ่าย
อ๋องั้น
ไปกองกินข้าวกอง
เออไม่ต้องใช้เงิน
คิดถึงอย่างนั้นกับวิลลี่กับพี่
เอาเข้ากองกลับบ้านด้วย
มีตอนนั้นทำอย่างนั้น
เออ
แล้วมีคำแนะนำไหมคะเพราะว่าทุกวันนี้หนี้10,000ยังชำระไม่หมดเลย <laughs> แนะนำอะไรในการ
ก็ให้เลย
เดี๋ยวพี่ให้แล้วกัน
เปย์อยู่แล้ว
เฮ้ยพี่ให้เหรอ
เดี๋ยว
เออ
เฮ้ยวันนี้เราจะได้ปลดหนี้ก็วันนี้แหละ
พี่เปย์ให้ ปลดหนี้เดี๋ยวพี่ปลดหนี้ให้
เย้รายการไม่หมดหนี้
รายการปลดหนี้
ไม่
มา
ปลดหนี้การแต่ก็บอกได้เลยว่าในช่วง4 ปีเนี่ยได้เรียนรู้ชีวิตอะไรหลายๆอย่างในการทำงานเลยจริงๆว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยถึงจะเราจะอยู่สูงขนาดไหนวันหนึ่งถ้าเราต้องรับได้ในการที่เราจะอยู่มันเลียบพื้นอะไรไงเราต้องอยู่ให้ได้โอ้
โอ้สุดยอดนะ
ยลองดูนี่ลองดู
ลองเป็นหนี้ดูเหรอคะ
ลองเป็นหนี้ดู
เป็นอยู่ค่ะตอนนี้
เป็นอยู่เหมือนกันค่ะ
แต่คนเราชีวิตหนึ่งต้องมีหนี้
เพราะปัญหาทำให้เราเติบโต
ไม่ถ้าเธอโต พอยังไม่เธอได
ยังตัวฉันเธอไม่เราไม่ได้มันต้องร้องเราอะ
้
แต่ว่ามันก็มีเรื่องอีก
ว่า
ตอนนี้พี่สนิทกับพี่ป๋องมาก
คุณป๋องกับผมเนี่ยเจอกัน
กี่ปีแล้วคะ
โอ้โหตั้งแต่สมัย 90 น่ะตอนนั้นที่เขามีคลื่นวิทยุเดอะช็อคเนี่ย
ค่ะ
ถือว่าตอนนั้นเขาโคตรโด่งดังเขาเคยชวนพี่เนี่ยนะไปบุกบ้านผีพอไปเสร็จเราก็นึกว่าแบบทีมงานเนี้ยกล้อง2ตัวดิไม่มี มีแค่โทรศัพท์ตัวเดียวกับไฟฉายให้กูอันนึงอ่ะคิดดูเขาเดินเข้าไปเนี่ยเขาเรียกว่าเป็นร้านอาหารซึ่งมืดมากมีรองเท้าเอ้ยทำไมอ่ะคนไม่อยู่แล้วทำไมมีรองเท้าอยู่เต็มเลยคุณป๋องเล่าบอกว่าเนี่ยเขาเป็นพนักงานร้านอาหารแล้วก็เสียชีวิตแล้วก็อยู่ที่นี่แล้วรองเท้าอะไรเขาก็ยังอยู่แล้วมีคนเคยเอารองเท้าไปใส่รถคว่ำขาขาดทุกคน
เออทำไมมีรองเท้า ไป โอ้
ฮะฮะ
เฮ้ยเราบอกพี่กูจะกลับแล้วบอกเฮ้ยเดี๋ยวหอยเข้าไปก่อนก็เราก็เอาตั้งใจเข้าไปเปิดไปปั๊บเราก็เห็นให้ไปส่องปึ๊บเฮ้ยมันมีคำอะไรสักอย่างผมก็อ่านไป2คำไว้ผมจำไม่ได้เป็นคำไม่รู้อ่ะมันเหมือนอะไรสักอย่างพูดไป2คำคุณป๋องบอก
คนรู้
คุณหอยหยุด ฮะ หยุดแล้ววิ่งออกมาเลยฮะ วิ่งเลยคือจริงๆแล้วไอ้ตรงนั้นอ่ะแม่งเป็นคาถาปลุกผี
อุ้ย
ฮะมีแล้วใครเขาไปเขียนอะไรคาถาปลุก
เออนั่นน่ะดิ
เขาน่าจะเป็นภาษาโทษนะฮะเป็นภาษาเขมร
จริงๆเขาอาจจะเขียนว่าน่ารักก็ได้
น่ารักเขาอาจจะโอ้ที่สองน่ารัก
น่ารัก
มาเจอน่ารักก็ได้
ไม่ค่อย
ไม่ได้ไหมคะทรงนี้ได้ไหมคะ
ได้ตรงนี้ได้แล้วก็สนิทกันเพราะว่าจริงๆแล้วคุณป๋องเนี่ยคืออยากจะถ่ายรูปเขาเป็นภาพขาวดำนะแล้วติดไว้อย่างนี้เป็นห้อยเลย
ทำไมเป็นพระเหรอ
ขาวดำสำหรับคน
อ๋อโอ้โห
ไม่ใช่คืออยากจะมีเขาเป็นไอดอลในการเที่ยวอ่ะเขาคือเพลย์บอยที่สุดยอดมากนะ
จริงป่ะ
เมื่อก่อนเขาหน้ายังกับ คุณกรรชัยเลยนะ
หนูอยากเห็น
อ่ะดู
คำก็หล่อสองคำสามคำก็หล่อ
ไม่แล้วพี่หอยดิวสาวยังไงอะ
คือจริงๆแล้วตอน
เอาขาขัดเขา
ค่ะให้เขาล้มแล้วหน้าฟาดแล้วมึนๆอะไรไม่ใช่
เออ ใช่ ในสอนหนูเจ้าชู้หน่อยเร็วหนูทำไม่เป็น
อย่างน้องไปนั่งเล่น
อ่า
น้องจะสวยสวยมากแล้วก็เป็นที่หมายปอง
อ่า
ของผู้ชายทุกคนแต่พี่จะไม่หมายปองทำให้รู้เลยว่าเราเป็นห่วงแต่เราไม่ได้หมายปองต้องทำ
อ๋อ
ต้องเก๊ก
สลับอย่างนั้น
อ่ะแล้วยังไงยังไงยังไง
นิดหนึ่งต้องแบบยังไง
บางคนจะเข้าไปปุ๊บเมื่อก่อนขอพินเลย
อ่ายังไง
แต่พี่จะใช้แค่
เหรอ
อ๋อเขามี
นี้แค่นี้คอเอาตรงๆหมอรองกระดูกอักเสบเลยอะ
ขยิบ เดี๋ยวก่อนนะไอ้มิ้นเขาเรียกขยิบตาไม่ใช่ขมิบตา
ขมิบมันใช้กับส่วนอื่น
ขยิบตา
โอ้ไอเด็กรุ่นไหนว่าใช้ขมิบตา
อ๋อเขามี
เอาแบบพีคๆเลยแบบว่าผมเล่าทีไรเนี่ยผมรู้สึกนึกถึงเขาคนนี้ทุกครั้งเขาเดินมาผมยาวฟ้า ผู้ชายทุกคนหันไปมองปึ้งแล้วเขาอ่ะแม่งมาคนเดียวจองโต๊ะกลางร้านแล้วเหมือนไฟส่องทุกอย่างหน้า
มีสปอตไลท์ภาพนี่
เขามาคนเดียว
อย่างนี้เลยเหรอ
ไปส่ง
ถ้าน้องเขาเป็นแบบนี้พี่จะกลับบ้านตั้งแต่4 ทุ่มทุกคนนะเดินเข้าไปอย่างที่พี่ขอบีบีนะครับคุยทุกอย่างชนแก้วแต่พี่อยู่ข้างบนเหมือนเดิม
อ่า อ่า
พอเขามองเราเราจะไม่มองเขานะ
อ๋อเพราะ
เสื้อหลบหลบ
หลบสายตา
พอเขาหันไปปุ๊บ
ไม่
ปุ๊บมอง อ่า
แล้วเขาหันมา
เออ
ทำอย่างนั้นทั้งคืนเลยจนร้านเลิกเปิดไฟปุ๊บ
พี่ก็ยังซ้ายขวาอยู่
เมื่อยคอเลยเราก็ตัดสินใจเอาว่าคงไม่อะไรละเดินกลับแต่
เออ
พอเรากำลังจะก้าวข้ามผ่านโต๊ะเขาปุ๊บได้ยินเสียงพี่หอยคะกลับแล้วเหรอ
ปึ๊บ อ
อุ้ย
ืม
หนูมาคนเดียวแบบพี่ไปส่งหนูได้ไหม
กลับด้วย อ่า
ครับครับได้ครับเชิญแล้วพี่เป็นคนเมาไหมครับพี่กลับแท็กซี่
แล้วพี่นั่งแท็กซี่ไปส่งเขาเหรอคะ
หันมาถามเขาว่าน้องบ้านอยู่ไหนครับอ๋อรังสิตค่ะคลองหก
อย่างนี้แหละแล้วพี่ทำไง
ถึงประมาณน่าจะตี 3ก็เลยบอกว่าน้องครับเอางี้ไหมนี่บ้านพี่อยู่ทาวน์อินทาวน์เนี่ยมันใกล้แล้วก็เดี๋ยวพรุ่งนี้ไปส่งได้ไหมเราก็พูดไปเลยปุ๊บก็น้องเขาบอกได้ค่ะบึ้ง
ไกลไปส่อย
อุ้ย
ขึ้นรถแท็กซี่เสร็จภาพแม่งตัดเหมือนหนังเราเมาไง
พี่จำอะไรไม่ได้
ตื่นมาเรากำลังจะลืมตาเรานึกได้ว่าเมื่อคืนเฮ้ยเดี๋ยวก่อน
ผู้หญิงคนนั้น
เป็นเราเหรอวะ
ที่โดนชูส
เห็นผ้าห่มแบบปุ๊บใช่แล้วล่ะเข้ามาแต่ไม่มีเขาอยู่แต่ได้ยินเสียง
อ่า อะไรอ่ะ
ในห้องน้ำเราก็จินตนาการเลยสระผมเว้ยกะ
อะไรเขาฉี่อยู่เหรอคะ
เออ
จะแบบเปิดไปแล้วเซอร์ไพรส์เลยบอกขอบคุณจากจะขอบคุณที่เลือกผมเฮ้ยเอาวะปุ๊บบิดลูกปุ๊บเชี่ยได้ว่ะเปิดไปฟึ่ม
อืม
ไอ้โกนหนวดอยู่
คือเขาไม่ใช่ผู้หญิงเหรอ
ใช่ใช่ไหม
ใช่ใช่ไหม
เขาก็ครับ
เฮ้ย
เฮ้ย
แต่
แต่
ตอนนั้นยุคนั้นเนี่ยมันยังไม่ได้แบบ LGBTQ ขนาดนี้นะ
ค่ะ
แล้วแบบเขาสวยมาก
โอ้
แล้วเขามีหนวด
แสดงว่าเขา
ไม่มันคงต่ออ่ะ
มันคงตอนนิดนึง
มันคงต่อ
แล้วไอ้ที่ใช้อ่ะของพี่ด้วยนะใช่ไหม
ใช่ เราจำไม่ได้อะเด
แน่ใจนะว่า
โอ้โห
ไม่
จำ
โดนบวกว่าบวก
แต่หลังจากโกนหนวดอ่ะผมบวก
ฮะมีหลายจะกอนหนวดด้วยเหรอ
บวกต่อ
โอ้งง
คือต้องบอกว่าเขาแปลงแล้วเรียนในยุคนั้นถือว่าเป็นของหายากนะแต่จริงๆขอโทษนะ
อ๋อ อืม
ยิ่งสมัยนั้นเนาะ
มีน้อยมากตอนสมัยเมื่อโอ้โหเป็น10 กว่าปีแล้ว
พี่หอยเล่าเรื่องสนุกเนาะ
เออใช่
อยากนั่งฟังมากเลยอ่ะเอายังไม่เข้าเหรอ
มึง ไม่ใช่สนุกหรอกมึงเมื่อย
<laughs> แล้วทีนี้คือพี่อ่ะไม่คิดจะแต่งงานแบบนี้เหรอ
ตอนที่พี่คบ
อย่างนี้เลยเหรออุ้ย
อุ้ย Will you marry me
อย่างนั้นเลยนะครับ
เขาเคลิ้มแล้วเนี่ย
เคลิมนะเนี่ยไม่เคยมีใครทำกับพี่แบบนี้เราก็สัญญากับตัวเองไว้ว่าเราคุยเยอะใช่ไหม
อืม
แล้วเราก็จะบอกก่อนว่าหนึ่งคือพี่
ไม่อยากผูกมัด
ไม่แต่งงานสองคือถ้าสมมุติว่าเจอใครที่ดีกว่าพี่ไปแล้วบอกได้เลยแล้วแม่งมีอยู่ทีหนึ่งนัดพี่หอยมีเรื่องสำคัญจะบอกหนูจะแต่งงาน
อืม แม่อยู่
พี่บอกเฮ้ย
แล้วตอนนั้นคบพี่อยู่
บ้าพี่ก็บอกพี่ยังไม่พร้อมจริงๆ
เออ
คือพี่เข้าใจพี่เราคุยกันแล้วใช่ไหมว่าถ้าสมมุติว่าเราเจอใครที่ดีกว่าอะไรอย่างนี้เดี๋ยวมันจะเจอแบบนั้นหรือเปล่าพี่บอกตรงว่าพี่ยังไม่พร้อมเขาก็ตอบสวนมาเลยไม่ใช่พี่ <laughs> ไปกันนะคะแค่นี้ค่ะอุ้ยดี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 ใจด้วยดีใจด้วยเขายืนขึ้นอย่างนี้นะ
อืม
เขายืนแล้วเขาหันน่ะ
พี่น้ำตาไหลเลยปะ
ฟึบ เฮียน้ำตาแม่งไหล
เป็นไงล่ะเพย์บอยดีนัก
หัวใจเจ็บมากเราก็รู้สึกเหมือนกันพอเขาจากไปจริงๆอะไรอย่างเงี้ยความรักคืออะไรที่ไม่ใช่ของเรา
ใจจี๊ดจี๊ด
ก็ไม่ใช่ของเรา
ยังไงก็ไม่ใช่ของเรา
อะไรที่จะใช่ก็คือใช่
จบสุดท้ายแล้ววันนี้ก็พิสูจน์แล้วว่าจริงๆด้วยแล้วก็ต้องใช้
อย่างเช่นน้องเค้กส้ม
รู้จักชื่อได้ไงนี่เธอ นี่
เอ้ยหัวเราะได้แบบ
หัวเราะหน้าถีบตก
หัว
เก้าอี้มากเลยอะมาก
ได้ข่าวว่าห่างกัน25 ปี
น้องเค้กส้มคนนี้เขาทำงานพิเศษเป็น costume ให้กับรายการ Hollywood Game Night
อื
อ๋
เขาก็จะ
ม
อ
พี่ก็แอลอยู่ตลอดเวลาเขาสวยเขาจะมาทำงานวันสุดท้ายเพราะว่าเขาจะลาไปประกวดนางสาวไทย
อ่
อ๋อเหรอแสดง
ประมาณนาง
า
ว่าเขาสวย
ประกวดนางงาม
เดินสายนางงาม
มากนะ
พี่ก็เลยเอาวะขอเลย
ต้องสักต้องลองเนาะไม่งั้นเดี๋ยวไม่เจอแล้ว
เขาก็บอกไม่ให้
อืม
พี่ก็ ไอ้ลี่
เอาไงดี
เขาไม่ให้วิลลี่ก็เลยเดินไปหาน้องเคสส้มบอกว่าส้มให้ไปเถอะมันอยู่อีกไม่นานหรอก
สงสารพี่เขาอย่างเงี้ยเหรอ
สงสารพี่ก็
ใกล้ละใกล้ละ
ใกล้แล้วสมบัติมันเยอะอะไรของ
เอ้
อ่
มันอ่ะ
ย
าโอ้ทีนี้แหละ
เขาก็เลยให้ผมแพ้อยู่คนเดียวนะในวงการคุณไทย
พี่ไทย
กับทัพทิม28 ปี
อ๋อหมายถึงแพ้เรื่องอายุ
แพ้ เรื่องความห่าง
ความห่างผมอะผมมั่นใจแล้วผมขิงคนในวงการมาตลอดว่าผมมีแฟนห่างเยอะที่สุด
อ่า
25 ปี
โดนทำลายสถิติแล้ว
นั่น28ความแปลกประหลาดของผมคือผมกำลังงงกับลำดับญาติเพราะว่าแม่ของน้องเค้กส้มอายุน้อยกว่าผม
อย่างนี้จะเรียกแม่ก็
แม่จะเรียกแม่หรือ
จะเรียกน้อง
ตัวเองหรือยังไงวะ
สายฝอไปเลย
มาม
มอม
มามจงมก
พูดถึงแล้วมาเบรกเราเครียดๆดีกว่าอยากจะรู้ว่าเราจะทายใจ
พี่หอยกันค่ะว่าใครจะได้คะแนนเยอะกว่ากันเริ่ม
ได้ค่ะ ได้
ทะเลหรือภูเขาหนึ่งสองสาม
ทะเล
ทะเล
อย่าไอ้มิ้นอย่าพูดแบบแล้วมึงก็พูดตามพี่หอยกูได้ยิน
ไม่ใช่ไม่จริงอย่ามาเอาใหม่
ไอ้มิ้นกูได้ยิน
บุทะเล
เนื้อหรือปลาหมึกหนึ่งสองสาม
บ้า
เนื้อทำไมอะมันเหนียวนะ
ปลาหมึก ไม่พี่ขายปลาหมึก
อยู่บ้านหรือไปเที่ยวหนึ่งสองสาม
ไป
อยู่
ไปที่
เที่ยวทำไมอะมันขัดแย้งกัน
บ้าน
เบื่อแล้วไง
ทุกอย่างที่พี่พูด
เดี๋ยวนี้พี่บอกได้เลยว่า
introvert
แก่ตัวลงมั้งหรือว่าเดี๋ยวเมื่อก่อนผมบอกเลยนะผมเที่ยว6
เดี๋ยว
วันเพราะอะไรอยากจะเที่ยว7 วันนั่งเล่นแม่งปิดวันอาทิตย์
อ๋อ
อ๋อ
ไม่อย่างนั้นผมเที่ยว7 วัน
หนุ่มเจ้าสำราญหรือหนุ่มสายเปย์หนึ่งสองสาม
สาย
หนุ่มสาย
สำลา
เปย์
เปย์
สายเปย์
สำลา อะไรคือสำลาอยากแหวกเฉยๆ
สำราญ
สำราญ
อ๋อมันแปลว่าอะไรอ่ะ
คล้ายๆกับสำลีอะ
เช็ดหน้า
เอาเหรอก็คืออยาก
เอา ไปเช็ดหน้า
โกนหนวดหรือตู้เย็นหนึ่งสองสาม
โกน
โกน
โกนหนวด
หนวด
หนวด
แสดงว่าประทับใจมากเลยโกนหนวด
เชื่อไหมพี่แม่งเคยอยู่พักหนึ่งกลัวเสียง <laughs> เสียงเครื่องตัดหญ้าอะไรกูกลัวหมดอ่ะ
เหมือนที่กลัวแบงค์
<laughs> กลัวแต่สวยจริงๆสวยสวย
อยากเห็นหน้าเลยทุกวันนี้ถ้าใครรู้ว่าเป็นคนนั้นลองทักพี่หอยมาอีกสักครั้งนะคะรำลึกอดีตกับพี่หอยได้ค่ะคุยเรื่อง
สวยสวย
ได้
อดีตการอะไรอย่างนี้ในฐานะเพื่อนที่ผ่านชีวิตด้วยกันมา
แต่สรุปว่าเมื่อกี้ใครชนะดูยัง
<laughs> ครับ
โอ้ยมึงดูก็รู้
พี่พลอยค่ะ
แต่ว่าคนที่ชนะเกมบางทีก็ไม่ได้แบบว่าแปลว่าจะต้องชนะใจซะหน่อย
ไม่ชนะใจอะสักทีอะพี่ป๋องก็เลือกมินน่ะ
ปองตรงนะปองเนี่ยเลือกซ้ำกับพี่บ่อย
จบละ
ไม่จริงไม่จริงเขาปูทางให้เรารู้สึกอย่างนี้เอ้ยใจเย็น
ไม่เล่นละเข้าไปอยู่ข้างในดีกว่า
ส่งไปโกนหนวด
ไปโกนหนวดเหรอ
โก
มือมีหนวดอยู่นะพี่เห็นไหมเขียวๆ
เขียวมีเขียวอยู่
บ้า
จิเลตเขาจะเข้าแล้ว
เหลือง
ไป
ป้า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 
กินได้ปะเนี่ย
กินได้ค่ะ
อุ้ยพี่หอยอันนี้หอยจริง
อันนี้หอยจริงอันนี้หอยปลอม
อันนี้หอยแมลงภู่
อันนี้หอยไม่ใช่แมลงภู่อันนี้คือหอยนางรม
อันนี้หอยอะไรคะ หอยนางรม
วายไม่รู้เรื่องวาย
โอเค นี่อยากกินหอยคงได้กินแต่หอยนี้ค่ะนี่
นี่เฮ้ยอาหารอร่อยที่นี่ที่ไหนอ่ะ
ที่นี่คือบ้านน้ำเพียงดินนะคะอาหารอร่อยมากเลย
พิธีกรรุ่นใหญ่เขาส่งกันนี้ใช่ไหมคะ
ใช่ฮะ
เอออุ้ย
โอ้โห
เวลาทำรายการมันต้องมีขายของอยู่แล้ว
หนูขายตัวเองได้ไหม
ไหนลองขายให้กับกล้องหน่อย
ได้ครับเจอนะ
น่ารักใจดีพูดน้อย
โหพูดน้อยกี่โมง
รอ รอ นี่ตั้งแต่พี่มายังไม่หยุดเลยนะ
ก็ <laughs> คื คือพี่ไปแกล้งคนอื่น แต่ว่าเอาจริงๆพอพี่โดนแกล้ง
ครั้งหนึ่ง
สำเร็จไหมเขาแกล้งพี่อะเพราะทุกทีพี่แกล้งเขา
สำเร็จตอนนั้นทำหนังจำได้ไปถ่ายที่ญี่ปุ่นไปแกล้งเอาแบบว่าตากะแจ๊ดไปมีเคนภูมิภูมิเคนภูมิภูมิ
ภูมิภูมิ
เคนภูมิภูมิเจ๊ก็จำ
ภูมิภูมิ อ่า
ไปแกล้งที่ญี่ปุ่นเสร็จแล้วปั๊บ
หัวเราะไม่อยู่แล้วนะ
เมื่อกี้พี่หอยพูดเลย
เคนภูมิภูมิเคนภูมิภูมิเขาเรียกอะไรเคนภูมิภูมิเหรอเงี้ยเหรอพี่เล่นมาเกือบ2
เคนภูมิภูมิ
ชั่วโมงหัวเราะคุณมุกนี้เหรอ ใครมาสตาร์ทมอไซค์แถวนี้วะ ทำงานเสร็จที่ญี่ปุ่นเสร็จแล้วหนังจะเสร็จแล้วแม่งมีโทรศัพท์มาเรียกพี่บอกว่าหอยมาที่บ้านพี่หน่อยก็เป็นหุ้นส่วนทำหนังเนี่ยใช้งบไปเท่าไหร่อ๋อก็ใช้เท่านี้ก็นี่กลางตัวเลขหนังยังไม่ได้ฉายก็เจ๊งละเฮ้ยเราก็เฮ้ยพี่เราก็ควบคุมแต่ว่ามันอาจจะเกินนิดเกินหน่อยได้อะไรอย่างเงี้ยหนังเรื่องแรกที่ตัวเองกำกับแล้วทำอย่างนี้ไม่ได้นะแม่งชัก ยิงจะยิงพี่คือตอนนั้นเราไม่รู้ไงเราเห็นตอนนั้นเราไม่ได้ใครแกล้งกูเหลือกูเห็น
เอามาคิด
ดำมืดมากูกระโดดข้ามไปตรงโซฟาเลย
คุยก็
ครั้งเดียวและครั้งแรกที่เขาแกล้งพี่ในรายการ
พี่มีคู่จิ้น
เป็นวงค็อกเทลเลยเธอคือทุกสิ่งในชีวิตที่เธอมา
กูชื่อ
กลายเป็นคู่ชีวิต
นั่นก็คือ
นั่นก็คือ
เคนภูมิภูมิเคนภูมิภูมิ
มึงชอบชื่อนี้กูรู้
หยอกพี่วิลลี่ใช่ไหมคะ
คืออยากเขาใช้คำว่าเพื่อนเลยเขาทำให้รู้สึกว่าเขาเป็นครอบครัวมากกว่าคนก็บอกว่าการทำธุรกิจกับเพื่อนเนี่ยสักวันหนึ่งจะต้อง
ทะเลาะกัน
ทะเลาะกัน
ทะเลาะกันส่วนผมกับวิลลี่ไม่เคยทะเลาะกันแม้แต่ครั้งเดียวอยู่ทั้งสุขอยู่ทั้งทุกข์เขาพิสูจน์แล้วที่เราเป็นหนี้กันชีวิตเราจากวันนั้นจนถึงวันนี้จะทำอะไรก็แล้วแต่บางทีเราไม่มีเขาให้บางทีเรามีแต่เขาก็ไม่ค่อยให้เขา
แต่เรามีเราก็ไม่ให้
เรามีแต่เราไม่ให้เขา
เพราะเขามีเยอะกว่าผมอยู่แล้ว วิลลี่เป็นคนดีมากๆอยู่กันอย่างเงี้ยอยู่กันแบบว่าช่วยเหลือกันไปแต่ไปด้วยกันใช่
พี่หอยรู้ไหมคะว่าวันนี้พี่หอยต้องเลือกนะคะ
รู้ไหมคะว่าต้องเลือก
ต้องเลือกแบบ
คุยเสร็จเราต้องเลือก
เป็น feel sis
เออ
ไม่ได้พี่ต้องเลือกในชีวิตพี่อาจจะไม่เคยเลือกอะไรแต่ตอนนี้พี่ต้องเลือกฝืนหน่อยแต่ก็เอาเหอะ
พี่ต้องเลือก
ก่อนพี่เลือก
ค่ะ
ชอบผู้ชายแบบไหน
ชอบคนหน้าเหมือนหมาจิ้งจอกใช่
ที่หน้าเหมือนหมาในคงไม่ได้ใช่ไหม
ชอบผู้ชายมัดผม
ชอบฤาษี อ่ะ
แล้วพี่ก็มัดผมไง
นี่ชิบหายแล้ว
อันนี้คือผมธรรมชาติพี่เป็นอย่างนี้เหรอคะ
นี่เป็นธรรมชาติพี่
แล้วอันนี้คืออะไรอะเส้นผมก้อนหนึ่งเหรอคะนี่คือเส้น
ใช้คำว่าก้อนกับผมพี่
หมายถึงว่าไอ้ชมพู
ไม่ขี้ชัดๆเลยนะฮะ
ไม่ใช่
ไม่ใช่ใช่ไหม
ไม่
คุณใช้เมื่อกี้ผมได้ยิน
หมายถึงไอ้ตัวสีชมพูหมายถึง
สีชมพู
ไอ้ยางอ่ะ
ที่มัดผมที่มัดไม่ใช่ก้อน
อ๋อ อ๋อหนู เอาอย่างนี้วันนี้พี่เลือกใครพี่มอบสิ่งนี้ให้ได้ไหมคะ
คือจริง ๆ แล้วผมพี่มันจะเป็นก้อนๆแบบนี้อย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้มันเป็นก้อนๆแบบนี้
อ๋อ เฮ้ย ไม่เคยเห็นผมพี่หอยอย่างนี้มาก่อนอ่ะเปิดใจผมพี่หอยที่แรก
อย่างนี้
เปิดใจหาอะไร
<laughs>
เปิดทรงผม
เปิดผมเปิดทรงผม
พี่หอยที่แรก
เฮ้ยเปิดให้เราดูที่แรกเลยอ่ะ
พี่เปิดมา17ที่แล้วพี่เปิดมา17ที่แล้ว <laughs> ผมเปิดมา17ที่แล้ว มันก็โอเคมันก็เปิดได้ มันก็เปิดได้คือจริง ๆ แล้วเนี่ยนี่ไว้มาเป็น10 ปีเลยนะเนี่ยผมเคยคิดจะตัด ช่างทำผมอะแม่งบอกพี่อย่าตัดนะไอเนี่ยมันเขาเรียกผีช่อ
ผีชอบ
ผีช่อคือมันม้วนของมันเอง
เอาเหรอ
อ๋อมันม้วนของมันเองเหรอคะ
คนที่มีได้ก็มีแต่ฤาษีกับนักพรตถ้าตัดคุณจะไม่มีงาน
โอ้
ผมก็เลยไม่ตัด
ก็เลยเชื่อคนนั้นเลย
<coughs>
แต่ก่อนที่พี่หอยจะไปตัดสินใจเลือกฟิลแฟนนะคะขออนุญาตฝากสถานที่นี้หน่อยค่ะบ้านน้ำเคียงดินนะคะเป็นสถานที่ที่โรแมนติกมากเหมาะสำหรับการมาเดทแล้วก็พัก ครับผมก็เหมาะสำหรับการมา
ไม่ใช่
เป็นสถานที่โรแมนติกเหมาะกับการมาเดทหรือว่ามาเดินเล่นนะคะให้พี่หอยฝากผลงานแล้วก็ช่องทางการติดต่อหน่อยค่ะ
จริงๆแล้วก็ดูได้ตามทีวีทั่วไปนะครับแล้วก็ถ้า YouTube ก็มีช่อง WHN นะครับ
อุ้ยรายการเขาดีมากหนีน้องมาร้องไห้นี่เคยไปออกนะเอาคนนี้ไปออกไหม
WHN ใช่ จัดไป
พี่หอยมีขายของด้วยนี่ใช่ไหมคะ
ทำไอ้นี่ไอ้ผงผักกับคุณวิลลี่วินฟาร์มเวจจี้อะไรอย่างเงี้ยนะฮะก็ไปได้ LINE แอดวินฟาร์มเวจจี้ได้
ค่ะ โอเคค่ะแล้ววิธีการเลือกฟิลแฟนนะคะเราไม่มีที่โกนหนวดให้พี่หอย
ครับ
เดี๋ยวมันจะถูกใจเกินไปเ
มันจะถูกใจพี่ไหม
ครับ
ราก็เลยมีเป็นกิฟต์เถอะ
กิฟต์เถอะ
กิฟต์เถอะ
ใช่เราจะได้
กิฟต์
match กันเห็นไหมของเราสีชม่พูของพี่หอยก็ชมพูใช่ไหมคะ
ใช ใช่แล้วถ้าเกิดว่าพี่เลือกใครพี่ก็จะเอากิฟต์ติดให้คนนั้นนะคะ หนูหลับตาลุ้นละ
ครับ
ไอ้มิ้นหลับตา
ใช่
เอาละครับและวันนี้คนที่ผมจะเลือกเป็นฟิลแฟนก็คือ
อยากกินหอยคงได้กินแต่หอยนี้ค่ะนี
นี่่
อย่างนี้
Will you marry me?
มิ้น ช่วยบอกพลอยหน่อยว่าพี่เลือกเขา
มันจะได้เจอกันไหมเนี่ยมันจะได้คุยกันไหม
ผมรู้สึกโอเคอ่ะผมชอบคนขี้ร้อน
อ๋อชอบคนขี้ร้อน
เพราะว่าจริงๆแล้วคนขี้ร้อนน่ะทุกคนจะใจเย็นหมดไม่อย่างนั้นเขาคงไม่อยู่จนถึงตอนนี้หรอกครับเพราะฉะนั้น น่ารักมากครับ
คนที่ใช่มันทำอะไรก็ถูกเสมอ
ถูกมัน
โอ๊ยร้อนอ่ะ ร้อน
เคยมีเท้าไปปะทะแล้วตกไหม
รู้ละคนที่ร้อนนะคะวันนี้บทลงโทษเนี่ยก็คือกระโดดไปเล่นน้ำกับเป็ด
ไม่ใช่แล้วคนที่แพ้โดนอะไรอะคะ
อ๋อวันนี้ไม่มีบทลงโทษ
เอาทีไม่มีบทลงโทษ
เฮ้ยให้เป็ดกัดหู
ไม่ได้ไม่ได้พอดีวันนี้ไหวตัวทันบอกว่าไม่เอาบทลงโทษมีหลาย
ได้
EP ละ
อ๋อ
โชคดีตอนแรกต้องปั่นจิ้งหรีดนะมึงช้ำมันบังเอิญมันบังเอิญ
ทุยกูแพ้นะโหมีบทลงโทษตลอดเลย
ค่ะ
เพราะฉะนั้นนะคะใครอยากเห็นพลอยมีบทลงโทษนะคะและลืม subscribe ช่องปักหมุด Channel นะคะแล้วรายการฟิลแฟนได้ปะด้วยนะคะเดี๋ยวเราจะปล่อยให้สองคนนี้เขา dance เหมือนอยู่ในผับนะคะมิ้นจะไปเล่นกับผงข้างหลังแล้วทุกคนไปแล้วนะบ๊ายบายไม่ถูกเลือกอีกแล้ว
นี่ถ้าเต้นในผับเต้นไงพี่เต้นไงเต้นงี้เหรอเต้นงี้เหรอ
ที่มันน้อย
อ๋อขยับเล็กๆอย่างนี้
มาไม่เป็นไรเล่นกับพวกนี้ก็ได้ Come here
ไอ้เธอมันคือนางแมว
You're so what
แมวเขาร้องยังไง
เมียว
แมวสีสว่าง
คืออะไร
เขาชื่อว่าแมวสีสว่างรู้ไหมร้องไง
ร้องไงคะ
ร้อง
เมียว โอ้ย เมียว
<laughs> ใช่เหรอคะ
ไม่ร้อง
ไม่น่าใช่